อีกหนึ่งกระแสในโซเชียลที่เราจะได้เห็นนะครับ นั่นก็คือ เวลาเราจะเห็นภาพจากกล้องวงจรปิดต่างๆ การโจรกรรมรถจักรยานยนต์นะครับรวมไปถึงรถยนต์เราไม่ค่อยได้เห็นกันนะครับซื้อมาคันละเป็นหมื่นแป๊บเดียว
ค่ะ ค่ะ
30 วิ 1 นาทีแล้วแต่ความถนัดของโจรนะครับ
ค่ะ
แล้วแป๊บเดียวหายแล้วนะครับสะบัดที่คอนิดเดียวไปเลย แต่ว่าตอนนี้ครับมาตรการน่ารักน่ารักนะครับ
ค่ะ
จากสน.พลับพลาชัยนะครับ ท่านไม่ล็อกไม่เป็นไรเราล็อกให้ติดตามจากคุณนันทพันธ์เรืองจันทร์ครับ
คุณผู้ชมคะ หากพูดถึงการล็อกล้อ คุณผู้ชมหลายท่านอาจจะคิดถึงการกระทำผิดกฎการจราจรค่ะ แต่ว่าวันนี้ค่ะดิฉันพาคุณผู้ชมมาเจอกับมาตรการดีๆค่ะ ที่สถานีตำรวจนครบาลพลับพลาชัย1กับการล็อกล้อเพื่อป้องกันการโจรกรรม รายละเอียดเรื่องราวในครั้งนี้จะเป็นอย่างไร ดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปเจาะลึกพร้อมๆกันค่ะ
เมื่อไม่นานมานี้ค่ะ มีผู้ใช้ Facebook ที่ชื่อว่าณณัชชาวรรณโภคิน ได้โพสต์ข้อความทำนองว่า ถูกตำรวจล็อกล้อหลังจากนำรถมาจอดไว้บริเวณหน้าห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง หลังจากนั้นก็ถูกตำรวจเรียกมา พร้อมชี้แจงว่านี่เป็นมาตรการการป้องกันการโจรกรรมของสน.พลับพลาชัย1เนื่องจากบริเวณดังกล่าวมีเหตุรถหายบ่อยครั้ง และหลังจากนั้นเธอก็สังเกตเห็นสติกเกอร์ค่ะ ที่ทางตำรวจแปะไว้บนเบาะรถ พร้อมระบุข้อความว่าท่านไม่ล็อก เราล็อกให้ รถจักรยานยนต์ท่านเราดูแล ด้วยความปรารถนาดีจากสถานีตำรวจนครบาลพลับพลาชัย1นอกจากนี้ค่ะยังได้ลงเบอร์โทรศัพท์สำหรับติดต่อ เพื่อให้ตำรวจเข้ามาปลดล็อก และมีข้อความเพิ่มเติมว่า ทางตำรวจจะมาปลดล็อกให้ภายใน 3 นาทีอีกด้วย หลังจากข้อความดังกล่าวได้ถูกเผยแพร่ในโลกออนไลน์ค่ะทำให้ชาวเน็ตต่างแห่เข้ามาแสดงความคิดเห็นและชื่นชมกับมาตรการดีๆ ที่ชื่อว่าท่านไม่ล็อกเราล็อกให้กันอย่างล้นหลามค่ะ
มาตรการนี้นะครับเรานำทฤษฎีสามเหลี่ยมอาชญากรรม มาเป็นจุดเริ่มของการคิด นะครับเมื่อมีอาชญากรรมเกิดในหน้าที่ของตำรวจคือเราต้องแก้เพราะฉะนั้นมาตรการท่านไม่ล็อกเราล็อกให้รถจักรยานยนต์ท่านเราดูแลจึงเกิดขึ้นนะครับไม่มี คนร้ายคนไหนที่มาเจอรถที่พันธนาการ แล้วจะตัดพันธนาการนั้นทิ้งไม่มีนะครับเพราะจะทำให้เขาเสียเวลาเพราะฉะนั้นในอนาคตเนี่ย โอกาสในการเกิดอาชญากรรมต่างๆก็จะลดน้อยลง
เฉพาะเดือนสิงหาถึง30กันยาเนี่ยเราวิเคราะห์แล้วเราสามารถคุ้มครองรถได้ถึง311คันตำรวจเรามีหน้าที่นะฮะในการดูแลรักษาความสงบเรียบร้อยนะครับในการที่จะกวดขันจับกุมป้องกันเหตุ นะครับแต่อย่างไรก็ตามพี่น้องประชาชนก็ต้องดูแลทรัพย์สินของตัวเอง ให้เต็มร้อยอย่าประมาทอย่าหลงลืมนะทรัพย์สินของท่านเป็นของมีค่ายืนยันครับว่าจะทำหน้าที่ ปกป้องดูแลทรัพย์สินของท่านให้ดีที่สุด
และทั้งหมดนี้ค่ะคือมาตรการดีๆของตำรวจไทยที่น่าชื่นชมค่ะแต่อย่างไรก็ดีอย่าลืมที่จะดูแลทรัพย์สินของท่านเองให้ดีด้วยนะคะวุฒิพงษ์วงศ์สนิทถ่ายภาพนันทพันธ์เรืองจันทร์ TNN 24 รายงาน